โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิป spoil อัปเดต Blox Fruits นะครับผมแบบที่ทุกคนกำลังรอคอยในการอัปเดตครั้งนี้นะครับว่าเมื่อไหร่จะอัปเดตนั่นเองนะครับผมซึ่งผมก็รอเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็ยังไม่มานะครับผมนะก็นะการอัปเดตครั้งนี้ก็จะมีอัปเดตของริมูรุเข้ามานะผมซึ่ง ใช่แค่ริมูรุแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งชื่อตัวเฮียอะไรวะจำชื่อไม่ได้นะครับ ก็นะครับ เดี๋ยวผมก็ เอาเป็นว่านะครับวันนี้ผมจะมา spoil อัปเดตนะในส่วนของ Blox Fruits นะครับ ก็ สำหรับแบบทุกคนที่ตั้งตารอนะครับผมก็เอ้ย นันแดงเกิดแล้วทุกคนที่ตั้งตารอนะครับผมนะก็ผมก็ตั้งตารอเหมือนกันนะครับก่อนที่จะไปดูคลิปนะผมให้ทุกคนนะฝากกดไลค์ผมนะครับผมคนละ1ไลค์นะครับผมนะ นะฝากกดไลค์ด้วยนะกดไลค์ด้วยดิกดเลยเนี่ยกดเลยกดไลค์ได้ปะกด ผมเอาเป็นว่านะผมอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูหน้า Discord ของ Blox Fruits กันเลยนะว่าจะมี spoil อะไรมาบ้างนะครับผมนะ พอเรามาถึงที่หน้า Discord ของ Blox Fruits นะครับผมนะ สำหรับคนที่อยากเข้า Discord นี้นะผมสามารถไปเข้าได้ที่ใต้เกมนะครับผมใต้ map Blox Fruits นะครับผมนะก็เราจะมาที่ห้อง Sneak Peek นะครับผมนะครับผมนะก็อย่างแรกเลยก็จะมีอันนี้ไม่น่าเกี่ยวมั้งแล้วก็มี Blue Lock ใช่เหรอจะอัปเดต Blue Lock ด้วยเหรอ ว่าไม่น่าใช่หรือเปล่า ไม่รู้นะเหมือนจะอัปเดต Blue Lock หรือเปล่านะครับว่ามันอยู่ในห้อง Sneak Peek ไปก็ คืออะไรครับไม่เข้าใจน่าจะคือ เขาจะสื่ออะไรผมก็ไม่แน่ใจนะผมอย่างต่อมาก็คือนี่ spoil skill ของริมูรุนะครับนี่ ทุกคนจะเห็นว่ามัน เห็นไหมเห็นปีกไหมเนี่ย เดี๋ยว เนี่ย นี่คือพลังของริมูรุนะครับผม มันจะเป็นการบินแล้วก็ นี่คือดาบริมูรุแล้วก็มีปีกด้านหลังแล้วก็เป็นเหมือนเป็นการบินเหมือนเป็นการเปิดโหมดใช่ไหม น่าจะใช่นะครับผมนะ นี่ดู ประมาณนี้ผมประมาณ2วินะฮะก็ ไม่น่าถึง2วิ1วินะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมี spoil สลามริมูรุนะไม่รู้จะเป็นอะไรนะ นี่เป็นสลามนะครับผม เจ้าประมาณนี้ครับผมเป็นสลามนะครับ ครับ แล้วก็ มีในส่วนของ การโชว์อันนี้น่าจะเป็นบอสหรือเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ นั่นแหละแล้วก็มีโคโลเซียมนะโคโลเซียมไว้ PVP เปล่าใช่ป่ะ หรืออันนี้คืออะไรวะใช่เหรอ นี่โคโลเซียมเปล่าวะ ไม่รู้ว่าเขาจะเพิ่มมาหรือเปล่านะโคลอสเซียมนะครับผม เออ อันนี้ไม่น่าเกี่ยวนี่น่าจะเป็นของอัปเดตที่แล้วใช่ ก็ประมาณนี้ครับผม spoil ที่เขาลงห้อง sneak peek ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแต่ว่าที่หลักๆกันเลยก็คืออันเนี้ย นะ น่าจะเป็นการ spoil ที่แบบน่าจะน่าดูที่สุดแล้วนะน่าจะเป็นการที่เป็นชิ้นเป็นอันที่สุดละ ก็เท่อะเออก็คนที่รออัปเดตอยู่ก็ รอนะครับก็รอก็ใกล้จะอัปเดตแล้วนะครับผมก็ หวังว่าไม่น่ากี่วันไม่กี่วันนี้น่าจะอัปเดตแล้วนะชมก็เตรียมตัวเลยนะครับผมนะก็ รอกันได้นะครับผม อ่ะ โอเคสำหรับทุกคนนะผมที่ดูคลิปนี้นะผม มีอะไรจะแถลงการนิดหน่อยก็คือพรุ่งนี้นะผมวันเสาร์นะครับผมจะ stream แจก Robux 1,000 Robux นั่นเองนะครับผมนะเออ 1,000 โลครับเออนะครับเดี๋ยวผมจะมา stream แจกพรุ่งนี้นะครับผมวันเสาร์นะครับ ก็รอได้นะครับผม stream แจก Robux 1,000 นะครับผมก็ ฉลอง 8,000 sub นะครับ ประมาณนี้ครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอาจจะสั้นๆแต่ได้ใจความโอเคครับบ๊ายบาย เจอคลิปหน้าขอ50ไลค์คลิปนี้จะถึงหรือเปล่า ขอให้ถึง50ไลค์อ่ะคนดูกดหน่อยกดไลค์อ่ะโอเคเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย